สวัสดีค่ะ เบิ่งป่าต้นสนเพิ่นดูล่ะค่ะ สูงบ่แม่น50-60 เมตรพู้นบ่พู้นน่ะ สูงคักสูงแน่เด้อค่ะ ไม้ก็ตรงตรง อากาศก็บริสุทธิ์ บ่รู้ต้นไม้บ่แม่นเป็น100 200 ปีบ่เนาะค่ะเนาะ งามปานนี้ เพิ่นอนุรักษ์ธรรมชาติเบิ่งพื้นดินเพิ่นเด้อค่ะ บ่มีเศษกระดาษบ่มีเศษ วันนี้มาเดินเขา อากาศดีมาก ป่าต้นสนนะคะ ต้นสน ไม้ตรงตรงเป็นตาเฮ็ดเรือนงามละหาย เบิ่งด้วยล่ะค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติของป่า ประเทศเพิ่นอนุรักษ์ได้ดีอีหลี งามคัก มาสูดอากาศบริสุทธิ์ บ่ต้องเข้าไปย่างในเมืองในห้างยาก ย้านโรคโควิด มาย่างในป่านี่ล่ะค่ะ มันจั่งบ่มีคน พอดีบ้านอยู่ภูเขาติดภูเขาหิมะ ยามหนาวร้อนนักท่องเที่ยวก็มักสิย่างมาเดินเขากัน เบิ่งดูล่ะค่ะไม้เพิ่นงามคัก ยามหน้าเห็ดก็เห็ดหลายหลายเด้อค่ะ นำหมู่นี้เห็ดเต็มอยู่